เสร็จเรียบร้อยหนึ่งตัวนะครับ งานซ่อมสะพานสายเปลี่ยนสาย setup ขัด fret ขัด fretboard ให้ใหม่นะครับ สะพานสายที่ซ่อมไปคือจุดนี้ครับ จุดนี้ทำการรื้อสะพานขึ้นนะครับ ติดกลับเข้าไป ทำ action ปรับแต่งอะไรให้เรียบร้อยนะครับ สบายเล่นง่ายเล่นสบายนะครับ เดี๋ยวดู action นะครับ action คือความสูงสาย ของ fret 12 นะครับ เครื่องมือที่ใช้วัดเป็น SteelMax เมกานะครับ สเกลแบบนี้นะครับ 0.085 0.09 ครับ สายเบอร์ 11 52 เป็นสายเคลือบกันสนิมครับ ระยะการใช้งานของสายจะยาวนานครับ แต่หมั่นดูแลรักษาสายตามไปด้วยนะครับ เล่นเสร็จแล้วก็พยายามเช็ดสาย เช็ดกีตาร์ให้เรียบร้อย แล้วก็เก็บกีตาร์ครับ preamp จัดการให้แล้วนะครับ ใช้งานได้สมบูรณ์ทานใส่ชุดใหม่ให้แล้วครับ จูน preamp ก็จูนให้เรียบร้อย ปรับแต่ง action ทุกอย่างพร้อมใช้งานแล้วนะครับ เดี๋ยวสายตัวนี้ตัดให้นะครับ ไม่ต้องห่วง